ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วความรู้ความเข้าใจธรรมะก็แตกต่างกัน เรารู้ไม่ทั่วถึงคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า ถ้าเราศึกษาว่าสรุปเลยที่พระพุทธเจ้าสอน ใจความทั้งหมดก็คือ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ ครูบาอาจารย์ที่ค้นคว้าเรื่องนี้ขึ้นมาพูดองค์แรกคือท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านเก่งไม่ใช่ธรรมดา หลวงพ่อก็เคยไปกราบท่านหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งจะไปหาเรื่องท่าน เพราะว่าเราภาวนา อ่านหนังสือท่าน อ่านโน่นก็ไม่ยึด นี่ก็ไม่ยึด เราก็เลย โอ้ ธรรมะง่ายจังเลย ไม่ยึดสักอย่าง โน่นก็ไม่ยึด นี่ก็ไม่ยึด อดีตก็ไม่มี อนาคตก็ไม่เอา ตายแล้วเทวดาก็ไม่มี ผีก็ไม่มี นรกก็ไม่มี สวรรค์ก็ไม่มี ถ้าเราไม่ยึดเราไม่มีอะไรสักอย่าง ตอนนั้นอ่านหนังสือท่านอาจารย์พุทธทาสเยอะ ชอบธรรมะของท่าน ถูกอกถูกใจ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรถือมั่น เราเตลิดไปถึงขนาดโลกนี้โลกหน้าไม่มี สัตว์ต่างๆในภพภูมิต่างๆไม่มี เป็นมิจฉาทิฏฐิ ตอนนั้นยังไม่เจอหลวงปู่ดูล ทำได้แต่สมาธิ แต่เห็นเทวดาเห็นผี เราก็ นิมิต เราไม่สนใจ ไม่ยึด วันหนึ่งไปเจออาจารย์สุชีพ ปุญญานุภาพ องค์นี้ท่านเก่ง ท่านแต่งย่อพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน อันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่หลวงพ่อแนะนำให้พวกเราชาวพุทธทุกคนควรจะอ่าน ใครเคยอ่านยกมือให้ดูซิ พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนเคยไหม ยกสูงๆเลย ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เคยอ่าน ไม่เคยอ่าน ไปดูในอินเทอร์เน็ตก็มี ไม่เสียตังค์หรอก ดูฟรี ลองไปอ่านดูคำสอนของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นหลวงพ่อเมาคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาส อะไรอะไรก็ไม่มี ว่างไปหมด เอาความว่าง อาจารย์สุชีพท่านบอกว่า มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น เราตีความคำสอนของท่านพุทธทาสผิด ไม่ใช่ท่านสอนผิด แต่เราอ่านแล้วเรามันโง่ เราตีความคำสอนของท่านผิด อาจารย์สุชีพท่านก็ยกบาลีให้ฟัง ท่านเก่ง ท่านจำพระไตรปิฎกได้มากมาย ท่านก็ยกบาลีแล้วก็แปลภาษาไทย ยกบาลีแล้วก็แปลภาษาไทย บอกพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องชาตินี้ชาติหน้ามี ไม่ใช่ไม่มี เทวดามี ผีมี แล้วก็สอนการปฏิบัติ ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยวางไปเฉยๆ หลวงพ่อฟังอาจารย์สุชีพพอเข้าใจ ทำไมอาจารย์พุทธทาสสอนอย่างนี้ สอนแล้วเรากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดอย่างนี้พอดีไปสัมมนาแถวสุราษฎร์ธานี แถวชัยยา เลยเข้าไปกราบท่าน ก็ไปถามท่านว่า ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์สอนว่าตายแล้วสูญหรือ ไม่ได้ไปด่าท่านไปถามก่อน ท่านบอก คุณเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือ ท่านพูดอย่างนี้เราก็โอ้ยเราโง่เอง ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนอย่างนี้ความที่เราอ่านแล้วเราแปลความหมายผิดกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่ท่านสอนผิด หลวงพ่อเลยถามท่านต่อบอก ท่านอาจารย์ครับถ้าผมอ่านหนังสือทุกเล่มของท่านอาจารย์ผมจะได้โสดาบันไหม ตอนนั้นยังไม่เจอหลวงปู่ดูล ท่านตอบชัดเจน ไม่ได้หรอก อ่านทั้งหมดที่ท่านเขียนมากมายมหาศาลอ่านทั้งหมดจะได้โสดาบันไหมท่านบอกไม่ได้หรอกต้องปฏิบัติเอา เพราะฉะนั้นท่านไม่ธรรมดา ตอนภาวนาเป็นถึงได้รู้ว่าท่านภาวนาดีไม่ใช่ท่านภาวนาไม่เป็น ตรงคำสอนของท่านที่ว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่คิดเอาเองว่าโน่นก็ไม่ยึดนี่ก็ไม่ยึดอันนั้นเรากำลังยึดทฤษฎียึดทิฏฐิว่าอะไรอะไรเราก็ไม่ยึด ก็คือยึดความเห็นว่าจะไม่ยึดนั่นแหละ มันก็ยังยึดอยู่ ทีนี้ทำอย่างไรเราจะเข้าใจคำว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเราต้องปฏิบัติอ่านหนังสือไม่มีทางเข้าใจท่านพุทธทาสท่านยังบอกเลยว่าอ่านหนังสือของท่านทุกเล่มก็ไม่เข้าใจหรอกธรรมะต้องปฏิบัติเอาท่านพูดอย่างนี้เลยต้องปฏิบัติเอา เราจัดปฏิบัติอย่างไรเราถึงจะเห็นว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อันแรกต้องเข้าใจก่อน อะไรที่เรียกว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวง แยกได้หลายแบบธรรมะที่เป็นกุศลก็มีธรรมะที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมะที่ไม่ใช่กุศลอกุศลก็มี เพราะฉะนั้นกุศลเราก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึดอกุศลก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึด ธรรมะที่ไม่ใช่กุศลอกุศลก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึด ธรรมะแยกอีกมุมหนึ่งมีรูปธรรมมีนามธรรม ก็มีธรรมะที่พ้นจากรูปธรรมนามธรรม คือนิพพานเขาเรียกมีนามมีรูปมีนิพพานเป็นสภาวธรรมคนละอันกัน ฉะนั้นเวลาภาวนาไม่ต้องนั่งคิดว่ากุศลอกุศลอะไรให้เรียนรู้รูปธรรมนามธรรมนี้สำคัญมากเลยถ้ามัวคอยละกุศลอกุศลในใจงานนี้ไม่จบเพราะว่าเราไม่รู้แจ้งแทงตลอดว่าจริงๆตัวเราไม่มีเราไม่รู้ความจริงว่ารูปธรรมนามธรรมไม่ใช่ตัวเราเราก็จะวุ่นวายอยู่กับการที่จะไม่ยึดกุศลไม่ยึดอกุศลวุ่นวาย ฉะนั้นทางที่เราจะสามารถละความยึดถือในรูปในนามได้ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อะไรเป็นรูปธรรมพวกเราก็รู้จักอยู่แล้วร่างกายของเราอย่างนี้วัตถุสิ่งของทั้งหลายคนที่เรารักหมาที่เรารักแมวที่เรารักบ้านที่เรารักรถยนต์อะไรต่ออะไรพวกนี้มันเป็นรูปธรรม สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายรูปธรรมบางอย่างก็สัมผัสด้วยใจอันนี้เข้าใจยากนิดหนึ่งก็เว้นไปก่อนเอาง่ายๆก็คือร่างกายเรานี้กับวัตถุสิ่งของผู้คนแวดล้อมตัวเราอยู่ การที่เรารักใคร่ผูกพันในร่างกายในผู้คนวัตถุสิ่งของรอบตัวเรามันเป็นไปด้วยอำนาจของกามมีกามราคะรักใคร่ผูกพันในสิ่งเหล่านี้ เราก็ยึดถืออยู่ปล่อยไม่ได้ ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษ ถึงจะวางได้ เมื่อก่อนมีน้องคนหนึ่งออกไปเรียนธรรมะพร้อมๆกับหลวงพ่อ เขาไปถามหลวงปู่เทศบอก หลวงปู่ครับ ผมอยากละกาม แต่จิตมันยังอาลัยอาวรณ์อยู่ จะทำอย่างไร หลวงปู่อุทานว่า อ้าว อาลัยอาวรณ์มันก็ละไม่ได้สิ ต้องเห็นโทษ เห็นโทษหรือเห็นทุกข์นั่นแหละ เราต้องเห็นทุกข์ เราถึงจะวางได้ อันนี้ไม่เฉพาะทางวัตถุ ทางร่างกายหรือทางเรื่องของกาม สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราเห็นโทษ เราก็จะวางได้ อย่างถ้าเราติดในฌานสมาบัติ เรารู้สึกแหมมีความสุขมาก ถ้าเราภาวนาดีๆ เราจะรู้เลยจิตที่ทรงฌานที่ว่ามีความสุข มันก็ยังไม่เที่ยง มันเสื่อมได้อีก อย่างนี้ พอเห็นซ้ำๆ เห็นไตรลักษณ์ซ้ำๆไปของรูปธรรมนามธรรมไป มันก็จะเห็นความไม่มีสาระแก่นสารของรูปธรรมนามธรรม ถ้าไม่เห็นสาระแก่นสารไม่เห็นคุณค่า จิตมันก็จะวาง เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้จิตปล่อยวางกาย หรือให้จิตปล่อยวางจิต ไม่ใช่คิดเอา แล้วไม่ใช่สั่งให้จิตวาง จิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกให้จิตเรียนรู้ความจริงของร่างกาย ให้จิตเรียนรู้ความจริงของจิตใจไปซ้ำแล้วซ้ำอีก ฝึกอย่างนี้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆ การที่เราเรียนรู้ความจริงของกายของใจเรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปัสสนะแปลว่าการเห็นไม่ใช่การคิด ไม่ใช่การแทรกแซงบังคับ วิปัสสนาก็คือการเห็นจริงเห็นแจ้งว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ อันนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนา ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เป็นวิปัสสนา เป็นได้แค่สมถะ อย่างเราเห็นร่างกายหายใจ เราจ้องอยู่ที่ลมหายใจเราอย่างนี้ อันนี้คือกสิณลม ถ้าเราจ้องร่างกายทั้งตัวอย่างนี้ ก็เป็นกสิณดิน กสิณ สิ่งที่ได้ก็คือความสงบ ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษอะไร หรือเราฝึกจิตให้นิ่งให้ว่าง มีแต่ความสุข เราก็ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ แต่ถ้าเราเห็นร่างกายนี้เต็มไปด้วยของไม่เที่ยง มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นของบังคับไม่ได้ตามใจปรารถนา สั่งไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ สั่งไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ สั่งไม่ให้ตายก็ไม่ได้ เห็นซ้ำๆ แล้วมันจะรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอก การที่เรารักร่างกาย ถ้าแยกละเอียดหน่อยก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายที่เรารักมันเพราะเรารู้สึกว่ามันนำความสุขมาให้ มีตาเราก็ได้ดูรูปที่ถูกอกถูกใจ มีหูเราก็ได้ยินเสียงที่ถูกอกถูกใจ มีจมูกมีลิ้น มีร่างกายก็ได้กระทบสิ่งที่ถูกอกถูกใจ มีความสุขได้ คนและสัตว์ทั้งหลายก็หาความสุขจากการสัมผัสทางร่างกาย แต่ถ้าเราเจริญสติให้ดี มีสติรู้สึกกายไปเรื่อยๆ จะรู้สึกกายในมุมใดมุมหนึ่งในกายานุปัสสนาก็ได้ทั้งนั้น อย่างจะรู้สึกกายที่หายใจออก กายที่หายใจเข้า เราเห็นทั้งวันมีแต่หายใจออกหายใจเข้า ถ้าดูไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่าน่าเบื่อ เห็นไหม เราจะรู้สึกว่าร่างกายนี่น่าเบื่อจริงๆ หรือเราดูเรื่องธาตุ เรากินอาหารเข้าไปแล้ว เราก็ต้องขับถ่ายออกมา แต่ละวันวันวันยุ่งกับเรื่องกินเรื่องขับถ่ายอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย ร่างกายนี่น่าเบื่อ หรือเราเห็นร่างกายนั่งอยู่ก็ทุกข์ก็ต้องขยับตัว ยืนอยู่ก็ทุกข์ยืนนานๆก็เมื่อย ก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถไปลงไปนั่งลงไปนอนอะไรอย่างนี้ นอนนานๆยังทุกข์อีก ถ้าใครคิดว่านอนแล้วไม่ทุกข์ ลองสังเกตอย่างนี้ เวลานอนเราพลิกซ้ายพลิกขวาไหม ทำไมเราต้องพลิก เราหนีทุกข์ เพราะนอนอยู่ในท่าเดียวมันทุกข์ ขยับตัวเปลี่ยนท่าไป ถ้าเรามีสติอยู่ในกายเราก็จะเห็น ถ้าเรามองในแง่ของลมหายใจเราก็จะเห็น ร่างกายหายใจมันเป็นภาระ มันเป็นทุกข์ ร่างกายต้องเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะถูกความทุกข์บีบคั้น ร่างกายต้องทำมาหากิน ต้องขับถ่าย ต้องอาบน้ำ ต้องหาเสื้อผ้ามาใส่ ต้องหวีผม ต้องตัดผม ต้องย้อมผมอะไรนี่ มันทุกข์ทั้งนั้นเลย หลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยม หลวงพ่อรู้สึกเบื่อหน่ายร่างกาย เห็นร่างกายนี้มีแต่ภาระ ตื่นนอนมาก็มีภาระแล้ว ตื่นนอนมาต้องเก็บที่นอน ปัดที่นอน แล้วพาร่างกายนี้ไปขับถ่าย พาร่างกายนี้ไปอาบน้ำ พาร่างกายนี้ไปทำมาหากิน เหน็ดเหนื่อย แต่ละวันวันร่างกายที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลย เห็น เดี๋ยวหิว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวปวด เดี๋ยวเมื่อย เวลาไปตัดผมก็เห็นแต่ทุกข์ ไม่เลือกทรงผมแล้ว เวลาตัดบอกตัดสั้นๆ จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย เวลาไปตัดผมสมัยก่อนไม่มีการนัด มันไม่มีเครื่องมือสื่อสารอะไรต้องไปนั่งรอ บางทีคนไปร้านตัดผมส่วนใหญ่เข้ามาตัดเสาร์อาทิตย์ แห่มาตัดกัน นั่งรอ เบื่อแล้วเบื่ออีก รู้สึกมีผมก็มีภาระเพราะผม มีผมมีภาระอะไรบ้าง ต้องคอยสระ ต้องคอยหวี ต้องคอยตัด ภาระทั้งนั้นเลย นี่แค่ผมอย่างเดียว เล็บมือเล็บเท้าใครตัดเล็บแล้วรู้สึกเบื่อบ้าง มีไหม มันน่าเบื่อ ตัดเล็บมือเล็บเท้าอะไรเนี่ย ตัดเดี๋ยวก็งอกอีกแล้ว น่าเบื่อ ตั้งแต่หัวถึงเท้ามีแต่ภาระทั้งนั้นเลย การที่เรามีสติระลึกอยู่ในกายเราจะเห็น กายนี้ไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอก มีแต่ภาระ มีแต่ทุกข์ ภาระนั้นก็คือทุกข์นั่นแหละ ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระ บุคคลแบกภาระไว้ ก็ไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง พระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ วางภาระลงแล้ว คือไม่ยึดถือในขันธ์ห้าแล้ว ก็วางภาระลงไปแล้วไม่หยิบฉวยมันขึ้นมาอีก ท่านถึงจะพ้นจากทุกข์ ตรงนี้ที่สอนว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเห็นทุกข์ เห็นไตรลักษณ์ อย่างร่างกายเรา เรารู้สึกไปเรื่อยๆ อย่าใจลอย อย่าฟุ้งซ่าน อย่าหลงโลก มีสติรู้สึกอยู่ในกายเนืองๆ มันจะรู้มันทุกข์ ทำไมต้องดิ้นรนทำมาหากินหาข้าวมาให้ร่างกาย เลี้ยงดูอย่างดีเลย ประคบประหงมอย่างดี สุดท้ายก็ทรยศเรา ร่างกายเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเรา อยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิด เราดูแลอย่างดีที่สุด สุดท้ายทรยศ ป่วย ตาย ทิ้งเราไป เรามีสติเรียนรู้ความจริงในร่างกาย ดูให้เห็นไตรลักษณ์ของกายดูเรื่องทุกข์ เห็นชัดง่าย จะเห็นเลย พอเราเห็นความจริงว่าร่างกายไม่มีอะไร อย่างอื่นร่างกายมีแต่ทุกข์ จิตมันก็วาง เรื่องอะไรมันจะไปหยิบก้อนทุกข์เอาไว้ แต่เดิมเราเคยรักเคยหวงแหนร่างกายนี้มาก แต่พอเราภาวนามีสติรู้สึกกายเรื่อยๆ กายนี้มีแต่ภาระ กายนี้มีแต่ทุกข์ มีแต่ของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ มีแต่ของที่ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ จิตมันก็เบื่อหน่าย คลายความยึดถือ มันก็วาง มันวาง วางได้จริงๆ ถ้าเราภาวนายังไม่ถึงขั้น เราก็ไม่รู้สึกว่าจิตมันวางกายได้อย่างไร จริงๆ มันวาง ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษ ถึงจะวางได้ เมื่อก่อนมีน้องคนหนึ่ง ออกไปเรียนธรรมะพร้อมๆ กับหลวงพ่อ เขาไปถามหลวงปู่เทศบอก หลวงปู่ครับ ผมอยากละกาม แต่จิตมันยังอาลัยอาวรณ์อยู่ จะทำอย่างไร หลวงปู่อุทานว่า อ้าว อาลัยอาวรณ์มันก็ละไม่ได้สิ ต้องเห็นโทษ เห็นโทษหรือเห็นทุกข์นั่นแหละ เราต้องเห็นทุกข์ เราถึงจะวางได้ อันนี้ไม่เฉพาะทางวัตถุ ทางร่างกายหรือทางเรื่องของกาม สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราเห็นโทษ เราก็จะวางได้ อย่างถ้าเราติดในฌานสมาบัติ เรารู้สึกแหมมีความสุขมาก ถ้าเราภาวนาดีๆ เราจะรู้เลยจิตที่ทรงฌานที่ว่ามีความสุข มันก็ยังไม่เที่ยง มันเสื่อมได้อีก อย่างนี้ พอเห็นซ้ำๆ เห็นไตรลักษณ์ซ้ำๆ ไปของรูปธรรมนามธรรมไป มันก็จะเห็นความไม่มีสาระแก่นสารของรูปธรรมนามธรรม ถ้าไม่เห็นสาระแก่นสารไม่เห็นคุณค่า จิตมันก็จะวาง เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้จิตปล่อยวางกาย หรือให้จิตปล่อยวางจิต ไม่ใช่คิดเอา แล้วไม่ใช่สั่งให้จิตวาง จิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ เพราะฉะนั้นเรามาฝึกให้จิตเรียนรู้ความจริงของร่างกาย ให้จิตเรียนรู้ความจริงของจิตใจไปซ้ำแล้วซ้ำอีก ฝึกอย่างนี้ซ้ำๆๆ ไปเรื่อยๆ การที่เราเรียนรู้ความจริงของกายของใจเรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปัสสนะแปลว่าการเห็นไม่ใช่การคิด ไม่ใช่การแทรกแซงบังคับ วิปัสสนาก็คือการเห็นจริงเห็นแจ้งว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ อันนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนา ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ ไม่เป็นวิปัสสนา เป็นได้แค่สมถะ อย่างเราเห็นร่างกายหายใจ เราจ้องอยู่ที่ลมหายใจเราอย่างนี้ อันนี้คือกสิณลม ถ้าเราจ้องร่างกายทั้งตัวอย่างนี้ ก็เป็นกสิณดิน กสิณ สิ่งที่ได้ก็คือความสงบ ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษอะไร หรือเราฝึกจิตให้นิ่งให้ว่าง มีแต่ความสุข เราก็ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ แต่ถ้าเราเห็นร่างกายนี้เต็มไปด้วยของไม่เที่ยง มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นของบังคับไม่ได้ตามใจปรารถนา สั่งไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ สั่งไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ สั่งไม่ให้ตายก็ไม่ได้ เห็นซ้ำๆ แล้วมันจะรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอก การที่เรารักร่างกาย ถ้าแยกละเอียดหน่อยก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายที่เรารักมันเพราะเรารู้สึกว่ามันนำความสุขมาให้ มีตาเราก็ได้ดูรูปที่ถูกอกถูกใจ มีหูเราก็ได้ยินเสียงที่ถูกอกถูกใจ มีจมูกมีลิ้น มีร่างกายก็ได้กระทบสิ่งที่ถูกอกถูกใจ มีความสุขได้ คนและสัตว์ทั้งหลายก็หาความสุขจากการสัมผัสทางร่างกาย แต่ถ้าเราเจริญสติให้ดี มีสติรู้สึกกายไปเรื่อยๆ จะรู้สึกกายในมุมใดมุมหนึ่งในกายานุปัสสนาก็ได้ทั้งนั้น อย่างจะรู้สึกกายที่หายใจออก กายที่หายใจเข้า เราเห็นทั้งวันมีแต่หายใจออกหายใจเข้า ถ้าดูไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่าน่าเบื่อ เห็นไหม เราจะรู้สึกว่าร่างกายนี้น่าเบื่อจริงๆ หรือเราดูเรื่องธาตุ เรากินอาหารเข้าไปแล้ว เราก็ต้องขับถ่ายออกมา แต่ละวันวันวันยุ่งกับเรื่องกินเรื่องขับถ่ายอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย ร่างกายนี่น่าเบื่อ หรือเราเห็นร่างกายนั่งอยู่ก็ทุกข์ ก็ต้องขยับตัว ยืนอยู่ก็ทุกข์ ยืนนานๆก็เมื่อย ก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถไป ไปลงไปนั่งลงไปนอนอะไรอย่างนี้ นอนนานๆยังทุกข์อีก ถ้าใครคิดว่านอนแล้วไม่ทุกข์ ลองสังเกตอย่างนี้ เวลานอนเราพลิกซ้ายพลิกขวาไหม ทำไมเราต้องพลิก เราหนีทุกข์ เพราะนอนอยู่ในท่าเดียวมันทุกข์ ขยับตัวเปลี่ยนท่าไป ถ้าเรามีสติอยู่ในกายเราก็จะเห็น ถ้าเรามองในแง่ของลมหายใจเราก็จะเห็น ร่างกายหายใจมันเป็นภาระ มันเป็นทุกข์ ร่างกายต้องเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะถูกความทุกข์บีบคั้น ร่างกายต้องทำมาหากิน ต้องขับถ่าย ต้องอาบน้ำ ต้องหาเสื้อผ้ามาใส่ ต้องหวีผม ต้องตัดผม ต้องย้อมผมอะไรนี่ มันทุกข์ทั้งนั้นเลย หลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยม หลวงพ่อรู้สึกเบื่อหน่ายร่างกาย เห็นร่างกายนี้มีแต่ภาระ ตื่นนอนมาก็มีภาระแล้ว ตื่นนอนมาต้องเก็บที่นอน ปัดที่นอน แล้วพาร่างกายนี้ไปขับถ่าย พาร่างกายนี้ไปอาบน้ำ พาร่างกายนี้ไปทำมาหากิน เหน็ดเหนื่อย แต่ละวันวันร่างกายที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลย เห็น เดี๋ยวหิว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวปวด เดี๋ยวเมื่อย เวลาไปตัดผมก็เห็นแต่ทุกข์ ไม่เลือกทรงผมแล้ว เวลาตัดบอกตัดสั้นๆ จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย เวลาไปตัดผมสมัยก่อนไม่มีการนัด มันไม่มีเครื่องมือสื่อสารอะไรต้องไปนั่งรอ บางทีคนไปร้านตัดผมส่วนใหญ่เข้ามาตัดเสาร์อาทิตย์ แห่มาตัดกัน นั่งรอ เบื่อแล้วเบื่ออีก รู้สึกมีผมก็มีภาระเพราะผม มีผมมีภาระอะไรบ้างต้องคอยสระ ต้องคอยหวีต้องคอยตัด ภาระทั้งนั้นเลยนี่แค่ผมอย่างเดียว เล็บมือเล็บเท้าใครตัดเล็บแล้วรู้สึกเบื่อบ้าง มีไหม มันน่าเบื่อ ตัดเล็บมือเล็บเท้าอะไรเนี่ยตัดเดี๋ยวก็งอกอีกแล้วน่าเบื่อ ตั้งแต่หัวถึงเท้ามีแต่ภาระทั้งนั้นเลย การที่เรามีสติระลึกอยู่ในกายเราจะเห็น กายนี้ไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอก มีแต่ภาระมีแต่ทุกข์ ภาระนั้นก็คือทุกข์นั่นแหละ ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระบุคคลแบกภาระไว้ ก็ไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง พระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ วางภาระลงแล้วคือไม่ยึดถือในขันธ์ห้าแล้ว ก็วางภาระลงไปแล้วไม่หยิบฉวยมันขึ้นมาอีก ท่านถึงจะพ้นจากทุกข์ ตรงนี้ที่สอนว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเห็นทุกข์ เห็นไตรลักษณ์ อย่างร่างกายเรารู้สึกไปเรื่อยๆ อย่าใจลอยอย่าฟุ้งซ่านอย่าหลงโลก มีสติรู้สึกอยู่ในกายเนืองๆมันจะรู้มันทุกข์ ทำไมต้องดิ้นรนทำมาหากินหาข้าวมาให้ร่างกาย เลี้ยงดูอย่างดีเลย ประคบประหงมอย่างดี สุดท้ายก็ทรยศเรา ร่างกายเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเรา อยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิด เราดูแลอย่างดีที่สุด สุดท้ายทรยศป่วยตาย ทิ้งเราไป เรามีสติเรียนรู้ความจริงในร่างกาย ดูให้เห็นไตรลักษณ์ของกายดูเรื่องทุกข์ เห็นชัดง่าย จะเห็นเลย พอเราเห็นความจริงว่าร่างกายไม่มีอะไร อย่างอื่นร่างกายมีแต่ทุกข์จิตมันก็วาง เรื่องอะไรมันจะไปหยิบก้อนทุกข์เอาไว้ แต่เดิมเราเคยรักเคยหวงแหนร่างกายนี้มาก แต่พอเราภาวนามีสติรู้สึกกายเรื่อยๆ กายนี้มีแต่ภาระกายนี้มีแต่ทุกข์ มีแต่ของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ มีแต่ของที่ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ จิตมันก็เบื่อหน่าย คลายความยึดถือ มันก็วาง มันวาง วางได้จริงๆ ถ้าเราภาวนายังไม่ถึงขั้นเราก็ไม่รู้สึกว่าจิตมันวางกายได้อย่างไรจริงๆมันวาง
ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วความรู้ความเข้าใจธรรมะก็แตกต่างกัน เรารู้ไม่ทั่วถึงคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า ถ้าเราศึกษาว่าสรุปเลยที่พระพุทธเจ้าสอน ใจความทั้งหมดก็คือธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ครูบาอาจารย์ที่ค้นคว้าเรื่องนี้ขึ้นมาพูดองค์แรกคือท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านเก่งไม่ใช่ธรรมดา หลวงพ่อก็เคยไปกราบท่านหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งจะไปหาเรื่องท่านเพราะว่าเราภาวนา อ่านหนังสือท่านอ่านโน่นก็ไม่ยึดนี่ก็ไม่ยึด เราก็เลยโอ้ธรรมะง่ายจังเลยไม่ยึดสักอย่างโน่นก็ไม่ยึดนี่ก็ไม่ยึดอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่เอาตายแล้วเทวดาก็ไม่มีผีก็ไม่มี นรกก็ไม่มี สวรรค์ก็ไม่มี
ถ้าเราไม่ยึดเราไม่มีอะไรสักอย่าง ตอนนั้นอ่านหนังสือท่านอาจารย์พุทธทาสเยอะ ชอบธรรมะของท่าน ถูกอกถูกใจ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรถือมั่น เราเตลิดไปถึงขนาดโลกนี้โลกหน้าไม่มี สัตว์ต่างๆในภพภูมิต่างๆไม่มี เป็นมิจฉาทิฏฐิ ตอนนั้นยังไม่เจอหลวงปู่ดูล ทำได้แต่สมาธิ แต่เห็นเทวดาเห็นผี เราก็นิมิต เราไม่สนใจไม่ยึด วันหนึ่งไปเจออาจารย์สุชีพ ปุญญานุภาพ องค์นี้ท่านเก่ง ท่านแต่งย่อพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน อันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่หลวงพ่อแนะนำให้พวกเราชาวพุทธทุกคนควรจะอ่าน ใครเคยอ่านยกมือให้ดูซิ พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนเคยไหม ยกสูงๆเลย ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เคยอ่าน ไม่เคยอ่าน ไปดูในอินเทอร์เน็ตก็มี ไม่เสียตังค์หรอก ดูฟรี ลองไปอ่านดูคำสอนของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นหลวงพ่อเมาคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาส อะไรอะไรก็ไม่มี ว่างไปหมด เอาความว่าง อาจารย์สุชีพท่านบอกว่า มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น เราตีความคำสอนของท่านพุทธทาสผิด ไม่ใช่ท่านสอนผิด แต่เราอ่านแล้วเรามันโง่ เราตีความคำสอนของท่านผิด อาจารย์สุชีพท่านก็ยกบาลีให้ฟัง ท่านเก่ง ท่านจำพระไตรปิฎกได้มากมาย ท่านก็ยกบาลีแล้วก็แปลภาษาไทย ยกบาลีแล้วก็แปลภาษาไทย บอกพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องชาตินี้ชาติหน้ามี ไม่ใช่ไม่มี เทวดามี ผีมี แล้วก็สอนการปฏิบัติ ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยวางไปเฉยๆ หลวงพ่อฟังอาจารย์สุชีพพอเข้าใจ ทำไมอาจารย์พุทธทาสสอนอย่างนี้ สอนแล้วเรากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดอย่างนี้พอดีไปสัมมนาแถวสุราษฎร์ธานีแถวชัยยา เลยเข้าไปกราบท่าน ก็ไปถามท่านว่า ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์สอนว่าตายแล้วสูญหรือ ไม่ได้ไปด่าท่าน ไปถามก่อน ท่านบอก คุณเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือ ท่านพูดอย่างนี้ เราก็โอ้ย เราโง่เอง ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนอย่างนี้ ความที่เราอ่านแล้วเราแปลความหมายผิดกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ท่านสอนผิด หลวงพ่อเลยถามท่านต่อบอก ท่านอาจารย์ครับ ถ้าผมอ่านหนังสือทุกเล่มของท่านอาจารย์ ผมจะได้โสดาบันไหม ตอนนั้นยังไม่เจอหลวงปู่ดูล ท่านตอบชัดเจน ไม่ได้หรอก อ่านทั้งหมดที่ท่านเขียนมากมายมหาศาล อ่านทั้งหมดจะได้โสดาบันไหม ท่านบอกไม่ได้หรอก ต้องปฏิบัติเอา เพราะฉะนั้นท่านไม่ธรรมดา ตอนภาวนาเป็นถึงได้รู้ว่าท่านภาวนาดี ไม่ใช่ท่านภาวนาไม่เป็น ตรงคำสอนของท่านที่ว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่คิดเอาเองว่า โน่นก็ไม่ยึด นี่ก็ไม่ยึด อันนั้นเรากำลังยึดทฤษฎี ยึดทิฏฐิว่า อะไรอะไรเราก็ไม่ยึด ก็คือยึดความเห็นว่าจะไม่ยึดนั่นแหละ มันก็ยังยึดอยู่ ทีนี้ทำอย่างไรเราจะเข้าใจคำว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราต้องปฏิบัติ อ่านหนังสือไม่มีทางเข้าใจ ท่านพุทธทาสท่านยังบอกเลยว่า อ่านหนังสือของท่านทุกเล่มก็ไม่เข้าใจหรอก ธรรมะต้องปฏิบัติเอา ท่านพูดอย่างนี้เลย ต้องปฏิบัติเอา เราจะปฏิบัติอย่างไร เราถึงจะเห็นว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อันแรกต้องเข้าใจก่อน อะไรที่เรียกว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวง แยกได้หลายแบบ ธรรมะที่เป็นกุศลก็มี ธรรมะที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมะที่ไม่ใช่กุศลอกุศลก็มี เพราะฉะนั้นกุศลเราก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึด อกุศลก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึด ธรรมะที่ไม่ใช่กุศลอกุศลก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อยึด ธรรมะแยกอีกมุมหนึ่ง มีรูปธรรม มีนามธรรม ก็มีธรรมะที่พ้นจากรูปธรรมนามธรรม คือนิพพาน เขาเรียกมีนาม มีรูป มีนิพพาน เป็นสภาวธรรมคนละอันกัน ฉะนั้นเวลาภาวนาไม่ต้องนั่งคิดว่ากุศลอกุศลอะไร ให้เรียนรู้รูปธรรมนามธรรมนี้สำคัญมากเลย ถ้ามัวคอยละกุศลอกุศลในใจ งานนี้ไม่จบ เพราะว่าเราไม่รู้แจ้งแทงตลอดว่าจริงๆ ตัวเราไม่มี เราไม่รู้ความจริงว่ารูปธรรมนามธรรมไม่ใช่ตัวเรา เราก็จะวุ่นวายอยู่กับการที่จะไม่ยึดกุศล ไม่ยึดอกุศล วุ่นวาย ฉะนั้นทางที่เราจะสามารถละความยึดถือในรูปในนามได้ ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อะไรเป็นรูปธรรมพวกเราก็รู้จักอยู่แล้ว ร่างกายของเราอย่างนี้ วัตถุสิ่งของทั้งหลาย คนที่เรารัก หมาที่เรารัก แมวที่เรารัก บ้านที่เรารัก รถยนต์อะไรต่ออะไรพวกนี้ มันเป็นรูปธรรม สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย รูปธรรมบางอย่างก็สัมผัสด้วยใจ อันนี้เข้าใจยากนิดหนึ่ง ก็เว้นไปก่อน เอาง่ายๆก็คือร่างกายเรานี้กับวัตถุสิ่งของผู้คนแวดล้อมตัวเราอยู่ การที่เรารักใคร่ผูกพันในร่างกาย ในผู้คนวัตถุสิ่งของรอบตัวเรา มันเป็นไปด้วยอำนาจของกาม มีกามราคะรักใคร่ผูกพัน